อันนี้เราจะทำอะไร
กะเพรา
กะเพราเนื้อ
อือฮะแห้ง
กะเพราเนื้อแบบแห้งๆใช่ไหม
อืม
พริกแห้งลงไปพริกแห้งตำใส่กระเทียมใช่ไหม
อือฮึ
ใส่เนื้อลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้คืออะไรอ่ะ
ผักชีริ้ว
อ๋อใส่ผักชีริ้วไปด้วย
เอ้ยเอ๊ะ
นี่ก็เป็นเมนูผัดกะเพราเนื้อ ใส่ผักชีริ้ว อืมทำกับแก้มกินง่ายๆทำเป็นที่บ้านได้เลย อร่อยแน่นอน
ซีอิ๊วดำ
ใส่ซีอิ๊วดำไป ช้อนหนึ่ง ต่อไปก็ ซอสปรุงรส ฝาเขียว น้ำปลาจึงหนึ่ง เติมลงไปด้วยรสดี อะไรอ่ะ
ผงชูรสหน่อยนึง
ผงชูรส ครึ่งช้อน
นี่เลย
แล้วแต่ความอร่อยความนัว แล้วก็ อะไรอ่ะ
ตาลปี๊บ
ใส่น้ำตาลปี๊บ อีกครึ่งช้อน ครึ่งช้อนน้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วแต่ความต้องการ คลุกเคล้าให้เข้ากัน <coughs> หอมมากเลย หอม <coughs> ขั้นตอนสุดท้าย กะเพราลงไป กะเพรานี้ก็ต้องใส่ตอนสุดท้ายเลยนะครับ ผัดกระเพราเนื้อ แบบแห้งๆทำขายได้ทำกินที่บ้านเป็นกับแกล้มได้เลยนะจ๊ะ เขาบอกว่าเด็ดมากนี่ดูครอบครัวของเรา โอ้โห นี่คือหน้าตาครอบครัวของเรานะครับ ว้าวพร้อมเสิร์ฟจ้ะกับแก้ม อืมโอเค